เราส่งมอบครั้งละ200ชุด
ครั้งละสอง
ส่งให้เพจข่าวสารสมุทรปราการไปแล้วประมาณ3รอบครับผมประมาณ
สามรอบ 600
600 ชุด ระดมทุนกับพวกเพื่อนๆนะครับพี่ในกลุ่มด้วยกันเนี่ยแหละครับอย่างกลุ่มเรามีประมาณ30กว่าคน20กว่าคน30กว่าคนอะไรเงี้ยครับก่อนหน้านี้ที่จะมีโควิดนะครับพี่เราก็เป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยเอาข้าวไปบริจาคหรือว่าเอาข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยไปมอบให้ผู้ที่ยากไร้หรือ ผู้ที่แบบเดือดร้อนอะไรเงี้ยครับพี่ก็จะมีอย่างเช่นวัดพระบาทน้ำพุเกิดใครสักคนในกลุ่มอะไรเงี้ยครับพี่เราก็จะพากันไปอะไรเงี้ยแจกพวก ข้าวสารอาหารแห้งพวก เขาเรียกว่าอะไรถวายเพลพระอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
บางคนอาจจะมีปัญหาที่แบบว่า ต้องกักตัวหรือว่าที่อยู่ในบ้านออกไปไม่ได้อะไรเงี้ยครับไปพื้นที่เสี่ยงมาอะไรเงี้ยเราก็จะหมายถึงว่าจะยื่นมือเข้าไปช่วย ส่งเป็นข้าวเป็นข้าวสารอาหารแห้งอะไรครับ มีที่อื่นบ้างครับมีออกนอกพื้นที่เองนะครับไปพวกโรงพยาบาลสนามบ้างหรือว่าไปที่ชุมชนคลองเตยอะไรเงี้ยครับส่วนมากก็จะเป็นที่โรงพยาบาลสนามชุมชนคลองเตยก็จะเป็นน้ำ 1,000 แพ็คหรือว่าข้าวสารอาหารแห้งครับอย่างมอบให้ทางเพจสมุทรปราการอะไรเงี้ยเราก็ ให้ทางเพจสมุทรปราการจัดการได้เลยว่าจะไปมอบกับใครบ้างอะไรครับเพราะว่าทางเพจอาจจะรู้มากกว่าเราว่าคนนี้ต้องการคนนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยครับ เราส่งมอบครั้งละ200ชุด
ครั้งละสอง
ส่งให้เพจข่าวสารสมุทรปราการไปแล้วประมาณ3รอบครับผมประมาณ
สามรอบ 600
600 ชุดข้าววันละ100ชุดครับผม100กล่องในส่วนที่เราสามารถแบ่งปันได้นะครับไม่ได้เราก็ไม่ได้เข้าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เข้าเนื้อเรามากแต่ก็เป็นส่วนที่เราสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ครับ
100กล่อง
จนกว่า จะไม่ไหว <laughs> หรือว่าอาจจะมี เหตุการณ์มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับพี่ ก็ถึงบุคลากรทางการแพทย์นะครับพี่ก็ สู้เลยครับสู้อีกนิดนึงก็น่าจะผ่านไปแล้วแหละ ก็ขอบคุณมากที่ช่วยกันต่อสู้ในสภาวะแบบนี้เลยครับทางผมก็ถ้า ช่วยเหลือส่วนไหนได้ก็จะพยายามช่วยเหลือให้มากที่สุดนะครับผมร้านข้าวแกงละเวิร์กนะครับละเวิร์กเป็นภาษาโคราชพี่ส่วนแม่ครัวเรามาจากโคราชแหละมันความหมายมันประมาณว่าความวุ่นวายแต่ถ้าคนโคราชมาอย่างเงี้ยเขาจะรู้ร้านข้าวแกงตั้งอยู่ถนนเทพารักษ์ครับพี่กม.9
ละเวิร์ก ละแวก
อยู่ติดกับโตโยต้าครับผมเลยโตโยต้ามาประมาณ50
โตโยต้า
เมตร ก่อนถึงสี่แยกคลองขุดครับพี่ราดข้าว1อย่าง29 บาทถ้า2อย่างก็35 บาทใช่รับทำข้าวกล่องแกงหม้ออะไรอย่างนี้ก็รับทำด้วยครับ